สายตลาดนัดสายของกินรอบเย็นไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้เราก็เดินออกจากคอนโดรีเจนต์โฮมบางซ่อน เพื่อที่จะไปตลาดนัดของกินที่มาเปิดแถวๆคอนโดค่ะตรงหน้าคอนโดของเรานะคะ
ตรง
จะมีเป็น MRT บางซ่อน และเดินออกไปนะคะเลี้ยวซ้ายค่ะ เดินไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเจอเลยค่ะตรงนี้จะเรียกว่างานของดีเขตบางซื่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 มีนาคม 68
อยาก
ให้มาเดินดูนะคะ เพราะว่างานนี้เขารวมร้านค้าร้านอร่อยของกินเด็ดๆเอาไว้เยอะมากๆ ร้านดังใน TikTok หลายๆ ร้านก็มารวมกันอยู่ที่งานนี้ด้วยค่ะ ส่วนร้านที่ห้ามพลาดอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นร้านลูกชิ้นปั้นสดค่ะ ร้านนี้มีคนรีวิวแน่นสุดๆ หอยทอดร้อนๆ หมูทอด ไก่ปิ้งต่างๆ ก็มาค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ลืมโซนของเด็กๆค่ะ ก็มีน้องกระต่ายมาให้เล่นด้วย ส่วนตัวเราได้ของกินติดไม้ติดมือมานิดหน่อยค่ะ ที่จริงอยากกินเยอะกว่านี้นะคะ แต่เก็บท้องไว้ค่ะ เพราะเดี๋ยวว่าจะต้องมาให้ครบ 9 วัน ที่จอดรถที่นี่มีน้อยและก็หายากมากๆนะคะ ยังไงก็ลองให้ทุกคนมาด้วยรถสาธารณะกันนะคะ